ขวัญใจมหาชน All New Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z ตัวท็อปตัวเตี้ยนะครับ เอาไปฟรีดาวน์ได้เลยป๋ายะจัดให้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นทักทายกันก่อนเนาะสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สมื้อนี้จัดมาใหม่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไป All New หนึ่งจุดเก้า ฉลามบก อ่าปี สองพันยี่สิบสอง สี่ ประตูตัวเตี้ยตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ไฟหนาโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกหนาสองลิ้นสองแสกพี่น้องนะครับผม มาพร้อมกับ ที อี สามสิบเจ็ด เลเซอร์แดง แม็กใหม่ยางใหม่จัดให้หนึ่งชุดสีเทาแรมโบสี่ประตูตัวเตี้ย ตัวท็อป โอ้โหสรรพคุณมันหลายอีหลี รถสวยบางเดิมสภาพนั่งฟ้าน้องๆป้ายแดงนะครับผม เบาะนงเบาะหนังเป็นเบาะฟูลแม็กรถเดิมรถสวย เบิ้งที่ล่ะ หัวน็อตนะครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่แปดหมื่นหนึ่งพันโลนะครับผม เบิ้งภายนงภายใน งามงามมีแอร์หลังพร้อมนะครับ ปกติอ่าจะเป็นตัว L หรือว่าตัว S นะครับสิบมีแอร์นะครับผม ตัวนี้มีให้กระบะเลเนอร์งามๆ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีจอกล้องถอยพร้อมนะครับ มีอันนี้เป็นตัว Z โลโก้มันนะครับผมอ่าเบิ้งดากรถ นี่ รถเดิมรถสวย นะครับ รถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำ สภาพนั่งฟ้าน้องๆป้ายแดง กระบะนางฟ้าต้องกระบะของป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี ซื้อหมองใดกระบะบ่บ่คุ้มนะครับมาซื้อหมองป๋ายะนี่คุ้มสุด คุ้มค่าคุ้มราคาจนคุ้มคุ้มข้างนะครับผมเบิ่งภายนงภายในนะครับ กระจกปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีวัดบูธหนึ่งตัว แต่รถเดิมรถสวยเด้อพี่น้องเด้อหกแสน หกแสนหกหมื่นเก้าพันบอกผิดตะกี้หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมรถสวยนะครับ เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้มาหากันพี่น้อง เบิ่งห้องเครื่อง เห็นบ่ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดร่องแก้มใส่ขวาฝากระโปรงเดิม แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาร์คชอล์กแต้มสีเห็นบ่ตรงทุกจุดนะครับ มาร์คชอล์กแต้มสีตรงทุกจุด ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส พี่น้องผ่าหลังคาถุงพลาสติกบ่ถอดบ่แกะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้อยู่หม่องใดก็ซื้อได้ เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้หมดบ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดจงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมอประมงทุกอาชีพเอาไปฟรีดาวน์หกแสนหกหมื่นเก้าพันผ่อนหมื่นเดียวมีส่วนลดให้อีกสองหมื่นป๋ายะใจดีจัดให้ เอฟ ซี คอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์ว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แช่ให้ป๋าในเด้อพี่น้องเด้อแก้ว